เพียวเพียวไปน้อง
ตัวเล็กแต่เนื้อแน่นหวาน
อืม กั้งทอดกระเทียมพริกไทยดำค่ะกั้งบอกเลยว่าเป็นกั้งของแพที่ร้านเองนะคะรับประกันคุณภาพเรื่องของความสดนะถ้านะนี่ เนื้อเพียวเพียวไปน้อง
ตัวเล็กแต่เนื้อแน่นหวาน
อืม
หวานไหม
อืม ก็ร้อนนะแม่
กินแรง
อืม
ราคาจับต้องได้อาหารทะเล
อันนี้เท่าไหร่แล้วนะคะ
ร้อยห้าสิบจ้า
หน่วยอาทิตย์ น้ำจิ้มกระเซ็บ อย่าพูดมากเลยนะ จะเหลือหน้าฉันนะ รายการเนื้อแน่น ผัดกระเทียมกับพริกไทยเนี่ย มันเพราะว่าเราเราตัวกั้งลงไปผัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันข้าวบรรยากาศมากเลยซึ่งที่สำคัญคือ รสชาติไม่ ไม่ไม่ไม่โดดไปทางใดทางนึงคือกลมๆก็เรียกว่ามีอูมามิแม้กระทั่งว่าไม่ใช่เป็นหวาน
ไม่ใช่ค่ะ
อืม สวัสดีท่าศาลา <laughs> อืม
ตรงนี้ก็ลักๆก็จะเรียกเป็นหน้าทับลักๆกันนะ
น่าทับน่าทับ
ค่ะหน้าทับสาบัว
เฮ้ยครับ